เขียน Post ก็ดีแต่ทำไมขายไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกัน ช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคนตามที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าผมกำลังลุยจุ่มตัวนะครับกับพี่น้อง100กว่าคนของพวกเราใน One Year Club นะครับก็ตอนนี้กำลังลุยกันเข้มข้นเลยนะครับก็ตั้งเป้าลุยกันหลาย bootcamp เลยนะครับเพื่อโตธุรกิจนะครับให้สูงที่สุดใน120วันที่เหลือของปีนี้นะครับก็ผมอาจจะยุ่งนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรกันก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้โอเคไหม ก็กลับมาที่คำถามในวันนี้นะครับเป็นเคสจากพี่น้องใน One Year Club นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับยังไม่เคยลุย iClass อะไรมาก่อนนะครับเขาถามว่าเขียนโพสต์ขายก็ดีแล้วแต่ทำไมยังขายไม่ได้ไปเรียนการเขียนมันก็เยอะนะครับเรียนแล้วก็มาแก้โพสต์แล้วแก้อีกก็ขายไม่ได้อีกนะครับมันควรจะต้องทำยังไงนะครับเรื่องในวันนี้ตอนแรกผมกะจะไม่ได้เอามาเล่านะครับแต่หลังจากที่ผมคุยไปผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องพวกเราทุกคนด้วยนะครับก็เลยตัดสินใจเอามาเล่าให้ฟังนะครับเพราะพวกเราส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจมีเพจมีโซเชียลกันถูกไหมพร้อมอย่างนะครับถ้าพร้อมพิมพ์ลงหน่อยว่าพร้อม <laughs> โทษทีนึกว่าไลฟ์สดนะครับ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องนะครับโพสต์ขายนะครับถ้าเทียบกับออฟไลน์นะครับโพสต์ขายก็เหมือนกับใบปลิวใบนึงอ่ะที่สมมติคุณรอรถเมล์อยู่ที่รถไฟฟ้าอนุสาวรีย์แล้วกันนะครับแล้วก็มีเด็กแจกใบปลิวนะครับเป็นคนเดินมายื่นมาแจกให้คุณตรงอนุสาวรีย์เคลียร์ไหมเห็นภาพตามทันนะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับหรือวิดีโอขายหรือคลิปขายเนี่ยถ้าเทียบกับออฟไลน์วิดีโอขายก็เหมือนอะไรเหมือนคนก็ยืน present สินค้าอยู่อะถูกไหมเขาก็ทำไงเขาก็พยายามดึงดูดถูกไหมเรียกร้องความสนใจเอ้ยคุณเดินไปดูเขาหน่อยไปดูเขานำเสนอนึกภาพตามทันกันนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับที่จะทำให้ขายได้นะครับก็ต้องทำไงนะครับถ้าเป็นกรณีอาหารหรือเสื้อผ้าสิ่งของแล้วกันนะใบปลิวนั้นต้องเป็นยังไงมันต้องเห็นแล้วแบบเฮ้ยน่ากินมันต้องยั่วหรือว่าอยากได้อยากใส่เสื้อแบบนี้อยากจนอยากจะถามเด็กแจกใบปลิวว่าเฮ้ยร้านที่น้องเอามาให้แจกเนี่ยร้านอยู่ตรงไหนถูกไหมเราจะได้เดินไปหาหรือถ้าเขายืนขายอยู่หรือเข็นรถเข็นผ่านถูกไหมหรือว่ากำลังทำ present โชว์อยู่มันก็ต้องดึงดูดนะครับให้เราอยู่ดูไม่ว่าจะจากกลิ่นจากเสียงหรือลีลาการ present หรือการทำของเขานะครับแล้วมันก็ยั่วยวนนะครับให้เราเดินเข้าไปสั่งกินนะครับหรือซื้อมาใช้ถูกไหมเห็นไหมในกรณีออฟไลน์เรานึกภาพออกนะทีนี้ถ้าเปรียบกับออนไลน์เนี่ยก็เหมือนขณะคุณกำลังแบบไถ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 กำลังนั่งดู Facebook เล่นนะครับแล้วอยู่ดีก็มีคนยิงรูปอาหารยั่วๆน่ากินออกมาหรือเสื้อผ้าสิ่งของบางอย่างที่คุณอยากได้นะครับหรือเขายิงวิดีโอยั่วๆมาหาคุณถ้าเขา present ดีๆด้วยเนี่ยถ่ายดีๆเนี่ยหรือถ้าโพสต์หรือคลิปเขายั่วคุณได้สุดท้ายมันก็เหมือนออฟไลน์อ่ะคุณก็อยากจะเดินเข้าไปถามรายละเอียดไปสั่งหรือทักซื้อเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่จะต้องทำหรือสิ่งที่ทำให้ขายได้เนี่ยมันมีอยู่แค่2อย่างคือ 1. การ present ทำให้เขาอยากกินอยากซื้ออยากใช้ 2. ส่งมันไปหาว่าที่ลูกค้าที่เป็นเป้าหมายของเราแค่นี้นะครับไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์ถ้าสินค้าของคุณเป็นของดี Thank Economy ที่พิสูจน์แล้วว่าคนซื้อแล้วประทับใจอยากจะบอกต่อฟังดีๆนะครับเน้นประโยคนี้เลยเน้นๆเลยนะครับทุกครั้งถ้าเราขายไม่ได้หรือยอดตกไม่ต้องไปมองเรื่องอื่นเลยปัญหามันมาจาก2ข้อนี้แน่นอนนะครับมันมาจากการที่เราทำ2ข้อนี้ได้ไม่ดีพอแน่นอนคือ 1ยังอาจจะยังทำ present ทำให้โดนใจเขาไม่มากพอนะครับหรือ 2 คุณส่งมันไปหาว่าที่ลูกค้าที่เป็นเป้าหมายของคุณไม่ถูกกลุ่ม หรือว่าคุณเดินไปแจกใบปลิวผิดที่นั่นแหละพอเห็นภาพไหมถ้าเทียบอย่างเงี้ยคิดง่ายๆนะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งพี่วินเนอร์นะครับอาจารย์พิเศษในคลาส Online Take Over ในคนนี้เป็นปรมาจารย์เลยเรื่องการยิง ad นะครับทำยอดขายมาแล้วหลายร้อยล้านนะครับอันนี้เป็นอันดับต้นๆในไทยเลยนะครับเขาก็มาเน้นนะครับช่วยทั้งเรื่องทำคลิป present นะครับและการยิง ad ไปหาคนที่ใช่นะครับมาถ่ายทอดทั้ง2เรื่องนี้ให้กับพี่น้องในคลาส Online Take Over นะฮะใครที่ยอดตกหรือขายไม่ได้ในคลาส Online Take Over เราแก้กันที่2ข้อนี้ทุกปัญหาจบหมดแต่ผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยสำคัญอื่นร่วมด้วยนะครับแล้ววันนี้จะแชร์ให้ฟังนะครับสำคัญมากๆนะครับตั้งใจฟังนะหลายคนต้องบอกว่าจริงๆเขาทำ2ข้อนี้ทำได้ดีแล้วทำสุดทางแล้วจริงๆแต่ก็ยังขายไม่ได้นะครับปัจจัยสำคัญที่ว่านี้คือจำไม่ขึ้นใจเลยนะครับทุกคน1นะฮะของบางอย่างเราชอบแล้วเราซื้อได้เลย แต่ 2 ของบางอย่างเราจะต้องเชื่อหรือเชื่อใจก่อนถึงจะซื้อได้ กรณีของที่ชอบเราซื้อยกตัวอย่างอย่างออฟไลน์นะครับที่เห็นเราซื้อได้เลยก็เช่น คุณเห็นคนเข็นขนมครกมาขายหรือว่าข้าวไข่เจียวเขาทอดแล้วน่าหอมน่ากิน คุณชอบคุณอยากทานเดี๋ยวนั้นเลยถูกไหมคุณก็ซื้อเลย หรือเสื้อผ้าถูกไหมคุณเห็นหุ่นใส่แล้วมันดูสวยดู หรือว่าเขาให้คุณลองสวมใส่ดู คุณชอบคุณอยากได้คุณก็ซื้อเดี๋ยวนั้นเลยถูกไหมเราไม่ได้สนว่าคนขายจะเป็นใครมีประวัติอะไร เราไม่สนถูกไหมเราแค่เห็นมันน่ากินน่าใช้เราก็ซื้อจบ แต่กลับกันนะครับสมมุติเรายืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ที่เดิมเนี่ยแต่ก็ได้ใบปลิวนะได้ใบปลิวมายื่นแจกจากคลินิกทำเลสิกแม้ว่าเราจะใส่แว่นตาหนาๆถูกไหมอยากจะรักษาตาแค่ไหนก็ตาม แต่คำถามคือเมื่อเราได้รับใบปลิว เราจะแค่อ่านใบปลิวนั้นแล้วแบบเฮ้ยชอบ แล้วเราจะบอกเฮ้ยน้องที่แจกใบปลิวว่าโอเคพี่เดี๋ยวพี่ขอทำนัดเลย เราจะทำแบบนั้นไหมไม่มีทาง เพราะอะไร เพราะอันนี้ไม่ใช่ของที่เราชอบเราจะซื้อ แต่มันเป็นของที่เราต้องเชื่อใจก่อน แล้วเราจะซื้อ เราได้ใบปลิวมา เราก็จะไม่ตัดสินใจตรงนั้นถูกไหม แต่เราจะทำไงต่อ เราก็จะแอบตามไปที่ร้านถูกไหมไปดูหน้าร้านที่ว่า เฮ้ยร้านมันดูโอเคเปล่า ไว้ใจได้หรือเปล่า ถ้าหน้าร้านดูโอเคทำไงต่อ เราก็จะเข้าไปในร้านถูกไหม เราซื้อเลยไหมทำเลยไหม ไม่ มันไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน แล้วเราจะทำไงต่อ เราก็จะดูบรรยากาศในร้านว่าอะไร มีคนทำไหม คนที่ทำแล้วมันเป็นยังไงว่ามันยังรอดอยู่เปล่า คลินิกสะอาดไหม พนักงานต้อนรับคุยรู้เรื่องเปล่า แล้วหมอเป็นยังไง หมอน่าเชื่อถือไหมหมอเถื่อนหรือเปล่า หรือหมอจริง แล้วคุยถูกเคมีหรือเปล่าเขาใส่ใจเราจริงหรือเปล่าถูกไหม เราดูทุกอย่าง แล้วเราค่อยตัดสินใจที่จะทำจริงไหม เพราะนั้นคำถามที่ว่าเขียนโพสต์ก็ดี แต่ทำไมขายไม่ได้ล่ะ นี่คือคำตอบที่แท้จริงของคำถามนี้ครับนะครับ ก็คือ 1 ของบางอย่างชอบแล้วซื้อได้เลย แต่2นะครับของบางอย่างเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นหรือเชื่อใจก่อนนะครับถึงจะซื้อได้ ถ้าสรุปแล้ววันนี้ของหรือบริการที่เราขายเนี่ยเป็นของที่ชอบเราซื้อ แล้วยังขายไม่ได้หรือขายไม่ได้ดีเท่าที่ควร แสดงว่า 1 เรายัง present ทำให้เขาอยากได้ไม่มากพอนะครับหรือ present ได้ดีแล้วล่ะ แต่2นะครับเรายิงไปหานะครับไม่โดนกลุ่มคนที่สนใจจริงๆนะครับแค่นั้นฝึกแค่ 2 เรื่องนี้นะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าในคลาส Online Take Over ก็เรียนเรื่องนะครับ1ทำคลิป present ให้โดนและยั่วนะครับแล้วก็ 2 เรียนรู้ที่จะยิง ad ไปหากลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง แต่นะครับถ้าสรุปแล้วของหรือบริการที่เราขายเนี่ยเป็นของประเภทที่เชื่อเราซื้อที่ผ่านมาเราทำโพสต์ขายดีแล้ว แต่ยังขายไม่ได้หรือขายไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ยตรงเนี้ยเรามาจูนทำความเข้าใจกันใหม่เลยนะครับว่าของหรือบริการลักษณะนี้ การที่จะขายได้ด้วยโพสต์ขายโพสต์เดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากอย่างที่ยกตัวอย่างไป เพราะมันต้องใช้ความเชื่อใจ ความเชื่อใจมันไม่ได้สร้างกันได้แค่แป๊บเดียวหรือโพสต์เดียวนึกออกไหมฉะนั้นจริงๆนะครับโพสต์ขายของเราเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ปิดการขายโพสต์ขายของเราเนี่ยเป็นเพียงตัวที่ทำหน้าที่สร้างความสนใจให้คนอยากจะเข้ามาในร้านหรือในเพจของเราเนี่ยการที่จะขายได้เนี่ยมันอยู่ที่การทำการตลาดก่อนหน้ามันอยู่ที่การเตรียมเพจล่วงหน้าของเราเอาไว้เพราะลูกค้าเขาจะเข้ามาดูที่เพจเราว่าน่าเชื่อใจไว้ใจแล้วอยากจะซื้อหรือไปใช้บริการกับคุณไหมเห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมร้านเตรียมบรรยากาศให้น่าเชื่อถือนะครับเช่นไลฟ์เพจมีมากพอหรือเปล่ามีความเคลื่อนไหวในเพจหรือเปล่าตรงนี้เขาก็ดูนะแอดมินตอบเร็วไหมมี testimonial หรือคนที่ใช้ก่อนหน้าแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันทำให้เขามั่นใจไหมหรือมีคุณค่าอะไรในเพจที่ทำให้เขาน่าเชื่อถือไหม key คือเราต้องเตรียมเพจรอคิดเหมือนกับร้านออฟไลน์ เคลียร์ไหมครับสรุปนะครับก่อนที่จะเอาแต่เรียนการทำโพสต์ขายหรือด่วนสรุปว่าเขียนโพสต์ก็ดีแล้วแต่ทำไมขายไม่ได้นะครับให้1นะครับถามตัวเองว่าสินค้าของเราเป็นแบบไหนเป็นแบบชอบเราซื้อหรือเชื่อเราซื้อ2นะครับถ้าของของเราเนี่ยมันเป็นของหรือบริการที่ชอบเราซื้อก็ทำโพสต์ขายคมๆหรือทำคลิปดีๆนะครับฝึก present ให้น่าสนใจยั่วๆนะครับแล้วก็ปิดการขายด้วยคลิปขายหรือโพสต์ขายแล้วก็ยิง ad ขายได้เลยนะครับมันมีแค่2เรื่องนี้นะครับคุณเน้นแค่2เรื่องนี้พอนะครับมันจะทำให้คุณขายได้แต่ถ้า3นะครับของของคุณเป็นประเภทเชื่อเราซื้อให้เข้าใจไปเลยว่าการจะขายด้วยโพสต์เดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับอย่างกรณีพี่น้องใน One Year Club นะครับหลายคนทำธุรกิจขายสินค้าและบริการที่ต้องใช้ความเชื่อใจนะครับอย่างเช่นตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับหมอโกวิทนะครับเขาเป็นเจ้าของคลินิกศัลยกรรมความงามการทำการศัลยกรรมนะครับการตกแต่งใบหน้ารูปร่างเป็นของที่ไม่ได้ใช้แค่ความชอบอย่างเดียวคุณจะให้ใครมาทำหน้าเราโดยที่ไม่เชื่อใจหรอเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจที่เราจะเลือกดูนะเราก็ต้องรู้สึกเชื่อใจเขาด้วยจริงไหมแต่ถ้าเขามาถึงหมอมาถึงปุ๊บทำแต่โพสต์ขายขายขายโชว์แต่รูปคลินิกหรือรีวิวโชว์เฉยๆมันก็เชื่อใจได้ยากจริงไหมพอเห็นภาพตามไหมที่ผ่านมานะครับแม้หมอโควิดจะมีเคสมาเยอะนะครับประวัติเขาเป็นคนที่รักษาด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะครับเยอะที่สุดอันดับต้นๆของประเทศคนก็ไม่รู้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นหมอโควิดเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีว่าการทำเพจแบบนั้นมันไม่พอเขาก็เลยตัดสินใจลุยนะครับเรื่องการทำเพจจริงจังนะครับแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาลุยใน OTO Online Take Over นะครับแล้วก็หลังจากเรียน OTO ไปปุ๊บเขาก็เข้าใจทันทีว่าโพสต์ขายของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่ปิดการขายโพสต์ขายเป็นเพียงตัวที่ทำหน้าที่สร้างความสนใจการที่จะขายได้มันอยู่ที่การทำการตลาดก่อนหน้ามันอยู่ที่การเตรียมเพจล่วงหน้าไว้ของเรานะครับเพราะลูกค้าเขาจะเข้ามาดูที่เพจของเราว่าน่าเชื่อใจไว้ใจแล้วอยากจะซื้อหรือไปใช้บริการของเขาไหมนะครับหมอโกวิทนะครับคลินิกไอโนเบิลนะครับอย่างที่บอกก็เป็นหนึ่งในพี่น้อง One Year นะครับที่เขามีของดีอยู่แล้วนะครับมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วมีลูกค้าบอกต่อแนะนำมาตลอดนะครับในออฟไลน์เขาใช้เวลานะครับ1เดือนหน่อยๆนะครับลุยทำออนไลน์ใน OTO นะครับแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาขายเป็นสินค้าแบบไหนนะครับชอบหรือเชื่อซึ่งพอเขารู้จุดปุ๊บนะครับเขาก็ปรับทำทันทีนะครับก็ทำให้18สาขาทั่วภาคใต้ของเขานะครับมีลูกค้าทยอยหลั่งไหลเข้ามานะครับ แม้ว่าบางช่วงนะจะเป็นจังหวะช่วงวิกฤตแต่ธุรกิจของเขาก็โตได้นะครับนี่ก็เป็นไอเดียส่วนหนึ่งนะครับจากคลาส Online Take Over นะครับหลายคนโตก้าวกระโดดนะครับเพราะไอเดียนี้นะครับเอาไปใช้กันนะครับทุกคนไอเดียนี้นะครับรู้จุดที่ตัวเองเป็นอยู่สำคัญมากมันคือจุดเปลี่ยนเลยการรู้จุดที่เรายืนเนี่ยถ้ารู้ปุ๊บมันจะรู้ว่าเราต้องปรับอะไรนะครับก็เอาไปใช้โตธุรกิจกันครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณหมอโควิดมากๆนะครับที่ผม pop up ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มายกเป็นตัวอย่างที่เป็นประโยชน์ให้เรานะครับทีมงานก็ insert เพจหมอขึ้นมาให้หน่อยนะฮะขอบคุณมากๆแล้วก็ใครนะครับที่เป็นสายเชื่อเราซื้อนะครับอยากจะไปลุยสุดตัวนะครับผมเชียร์สุดหัวใจเลยนะครับให้ลงคลาส OTO Online Take Over เลยนะครับเพราะมันจะมีวิธีเตรียมเพจให้น่าเชื่อถือ4รูปแบบนะครับแบบเจาะลึกเลยที่เริ่มได้จากจุดที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เลยแล้วก็การเจาะลึกการทำรีวิวการทำคอนเทนต์ให้เพจคุณอยู่ในระดับความน่าเชื่อถือสูงสุดหรือถ้าเกิดกรณีคุณต้องเอาตัวออกมาจริงๆนะครับหรือต้องสร้าง personal brand นะครับมันต้องไม่ใช่แบบที่คนบอกกันนะครับแค่ออกมาทำคลิปไลฟ์บ่อยๆบ่อยๆอันนั้นลอยๆนะครับมันวัดผลได้ยากนะครับแต่ในนี้นะครับจะจี้ให้คุณรู้ด้วยตัวเองเลยว่าคุณจะออกมาแบบไหนนะครับแค่ไหนที่คนอยากจะตัดสินใจเลือกคุณทุกอย่างในครั้งนี้นะครับจะทำให้ลูกค้าอยากเลือกคุณเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเจ้าแรกในตลาดในวันที่เขาตัดสินใจซื้อนะครับก็เหมือนกับพี่น้องนะครับในคลาส Online Take Over นะครับที่ตอนนี้ผุดโตขึ้นมาก้าวกระโดดนะครับก็ยังกระดอกเห็ดเลยนะครับหรือเป็นแบบอย่างหมอโควิดนะครับในวันนี้นะครับก็แนะนำครับสำหรับสายเชื่อเราซื้อนะครับมันจะทุ่นเวลาการทำธุรกิจของคุณมหาศาลผมมั่นใจนะครับและรวมถึงสายชอบเราซื้อด้วยนะครับเพราะในคลาสนี้นะครับมันจะยิ่งทำให้คุณรู้วิธีการ present product ให้น่าสนใจนะครับและส่งไปหาลูกค้าที่ใช่ด้วยวิธีการยิง ad นะครับและบวกกับการเตรียมเพจให้น่าเชื่อถือนะครับมันจะทำให้คุณขายดีได้มากกว่าคนในวงการของคุณเป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับมาลุยเถอะเชื่อผมและนี่คือ3ข้อนะครับที่ตอบคำถามของความสงสัยที่ว่าเขียนโพสต์ก็ดีแต่ทำไมขายไม่ได้นะครับคลิปนี้น่าจะตอบคำถามในใจทุกคนได้เนาะก็ใครฟังจบแล้วนะครับก็กดไลค์หรือคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรอยากถามอะไรก็ถามลงมาในนี้ได้เลยนะครับอย่าเก็บไว้ในใจคำถามไหนดีดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับไว้ผมจะเอามาเล่าทำในคลิปไปอีกดีไหมถ้าดีก็ทักทายกันเยอะๆเลยนะครับคอมเมนต์ลงมานะครับวันนี้ไปแล้วครับอย่าลืมนะครับเขียนโพสต์ก็ดีแต่ทำไมขายไม่ได้ให้เราจำไว้เสมอว่าของบางอย่างทำโพสต์ขายให้น่าสนใจ present ให้ยั่วก็เพียงพอที่จะขายแล้วนะครับแต่ของบางอย่างไม่พอแชร์คลิปนี้เก็บไปดูซ้ำๆบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเอา3ข้อในวันนี้ไปใช้กันนะครับลุย